วันนี้ก็จะพาไปดู Hyundai Stargazer นะครับ ก็มาอยู่ในงาน มอเตอร์โชว์ 2023 นะครับ จัดขึ้นที่ อิมแพค เมืองทองธานีนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นมีทั้ง 6 แล้วก็ 7 ที่นั่งนะครับ ฝาท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้า อันนี้ก็จะมาดูด้านหน้าคนขับครับ ก็จะประกอบด้วยหน้าจอเรือนไมล์ขนาด 11 นิ้ว และจอ Entertainment 8 นิ้วครับ ก็จะมีช่องต่างๆมากมายไว้เก็บของ ตัวนี้ก็จะเป็น 7 ที่นั่งครับ ต่อมาเรามาดู 6 ที่นั่งกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเบาะกัปตันซีทนะครับ เข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย อันนี้ผมก็ได้ลองนั่งดูนะครับว่ากว้างขนาดไหนครับ ลองยืดขาแล้วก็ลองกำปั้นดูนะครับ เพดานค่อนข้างเหลือๆเลย แถมเบาะก็สามารถปรับเอนได้ 2 ระดับนะครับ อันนี้ก็ระดับที่มากที่สุด ก็ค่อนข้างสบายเลยครับ นั่งแถว 3 สบายมาก ตอนนี้ก็กำลังจะพาพี่สาว พี่เขย แล้วก็หลานไปลองทดสอบขับรถเจ้า Stargazer กันนะครับ นี่ก็ได้นั่งตัว Staria ไปด้วยนะครับ ค่อนข้างสบายเลย สุดยอด
4 โหมดนะครับ คือ Eco Normal แล้วก็ Sport และสุดท้ายก็คือ Smart Smart เนี่ยก็คือเป็นเรียกง่ายๆเข้าใจเหมือนโหมด auto ครับ เขาจะดูพฤติกรรมการขับขี่ของเราว่าจะพูดนะครับ
อ้าว
ว่าเราตอนนี้เราขับขี่แบบไหนเหมาะกับโหมดแบบไหนเขาก็จะปรับ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับขวามือสุดเลยครับ กดไปเลย คือเร่งขนาดเครื่องมัน5ยังรู้สึกว่าโอเคหลังติดเบาะ
โอเค slow
อืมหลังติดเบาะ
ด้วยเครื่องด้วยเกียร์ทำให้เราแบบ
ถ้าเขาตื่น
เขาเหมือนเขาจูนเกียร์มาดีครับ
ฮะ ฮะ
พี่กีหลับตา
หลับตาเหรอ
นี่เดี๋ยวเราไปจอดในเต็นท์ก่อนนะครับรอสัญญาณธงเขียวแล้วค่อยออก
ทำกลัวเหรอ
ไปทางซ้ายก่อนนะครับสักครู่ครับเบรกครับ โอเค ซ้ายก่อนครับแล้วก็สลับไปขวา
เอาที่ถนัดเอาที่ถนัดตามสบาย
เอาที่ถนัดยังไม่ต้องเกรง
อืมอืม
ประมาณนี้เดี๋ยวนะดูน้ำหนักพวงมาลัยดูการโคลงตัวของรถนะครับ สังเกตคือรถมันไปตามที่เราต้องการเลย การควบคุม handling จะดีมาก ตรงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็โค้งซ้าย โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปจอดในเต็นท์อีกหนึ่งครั้งนะครับ
โอ้ย
เพื่อทดลองใน station ที่เรียกว่า lane change นะครับ อันนี้เราขับไปใกล้ๆก่อนเลยก็ได้ครับปึ๊บแล้วเราก็หักหลบเลยไปเลยครับ
ใกล้ๆแล้วก็หักหลบ
เหมือนจะได้หักดูเหมือนว่าหักหลบจริงๆกระทันหันจริงๆตอนนี้เราเหมือนตอนนี้โล่งอยู่ไม่มี pylon แนวขวางเลย
ลบ
หลบเลยครับหักกลับครับ โอเค
ฮะ ขับง่ายใช่ไหม
รู้สึกไหมว่าขับแล้วเนี่ยเรารู้สึกทำความคุ้นเคยกับรถง่าย ด้วยทัศนวิสัยต่างๆมันทำให้เราค่อนข้างเคลียร์ในการมองซ้ายมองขวามองหน้า
กระจกมันใหญ่
เพราะโดยปกติถ้าเกิดเป็นรถใหม่ที่เราไม่เคยขับเนี่ย มันจะรู้สึกแบบสักพักหนึ่งกว่าจะปรับตัวได้
อ้าว อ้าวนั่งสบายไหมคะ
ขอบขาวอะสวยแต่พี่
ใช่
แค่รู้สอบไม่กี่วันเอง
ไม่โอเค
ได้สี่ทิศทางครับ
โอเคค่ะ ต้องเป็นคุณนายเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราเบาๆก่อนนะ
อ๋อลงมาค่ะ อะไรนะ
แต่นี้เนี่ยใหญ่จริง
เมื่อกี้เหรอ
<laughs> เห็นแล้วเบรกเข้าซ้ายเลยครับ
โทรไปตอนไหน อ๋อ
โอเคเสร็จแล้วครับ กดสุดได้เลย แล้วก็เดินครับเบรกครับ โอเคค่อยๆไหลเข้าไปจอดในนี้ โอเคเชิญครับเลนซ้ายก่อนครับ
ใช่
ถ้าเกิดรถมันไม่โกงตัวเยอะ
อืมครับไม่ตรงตัว
ถ้าได้ไปลองคันอื่นอะไรง่ายๆแล้วกันที่เป็นพิกัดเดียวกันมันจะเขาจะโค้งแบบโค้งรู้สึกได้เยอะเลยครับ เพราะเรื่องช่วงล่างนี้ค่อนข้างดี
ดีครับดี
นุ่มอยู่นะไม่
อืม
ไม่ค่อยตึงตังอ่ะ
ไหลไปเลยก็ได้เราวิ่งตรงๆเส้นก่อนเลยครับตรงๆไปเลยครับตรงๆไปเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้เหมือนไม่มีไพลอนเลยนะครับสมมุติเรา แล้วก็ไพลอนเริ่มมารถตัดหน้าครับ โอเค
เออ แฟนหอมตกใจ แฟนหอม
มันไหม
แฟนหอมตกใจ
อาจจะเป็นจริงๆไงมันต้องมีแบบ
มันต้องอย่างนี้แบบกระทัน
อย่างนี้
เพราะเรากระทันหันจริงๆอะครับ
หัน
ใช่
เพราะบางทีเราเบรกไม่ทันจริงๆพอมันใกล้เราต้องเอาใช้การหักหลบเอา
เบรกไม่ทัน มันใช้เบรกและการหักหลบช่วย
ใช่ครับแต่ยิ่งหักหลบเฉยๆก็เอาอยู่ครับช่วงล่าง
อืม
Hyundai Stargazer ก็จะประกอบไปด้วย 5 สีด้วยกันทั้งสีแดงนะครับ สีเทา ซึ่งส่วนตัวผมก็ได้จองสีเทานี้ไปนะครับ สีขาว แล้วก็สีดำ แล้วก็สีเงินด้วยนะครับ ใครสนใจก็ไปลองขับได้เลยครับ รับรองว่า ช่วงล่างดีจริงๆ ส่วนอัตราบริโภคน้ำมันต้องคอยดูต่อไปครับ